ครับผมวันนี้ผมจะมาสาธิตการทำ Apple Script ครับ เป็นการ Add Routing นะครับ เพื่อการส่วนมากจะใช้กับอีเมลในบริษัท ครับผมขั้นแรกเลยก็จะเป็น Run Apple Script ขึ้นมา แล้วก็ไฟล์แล้วก็ New ครับผม จากนั้นก็คำสั่ง ลงไป ครับ ในคำสั่งนี้ก็ บรรทัดแรกก็จะเป็นให้ run terminal ขึ้นมา ในบรรทัด ต่อไปก็ จะเป็นบรรทัดแรกให้สั่งคำสั่ง sudo route add แล้วก็ IP ที่ต้องการ ให้ไปหา IP ที่ต้องการ นี่คือ IP ปลายทางนะครับ นี่คือ IP ต้นทาง ที่เซตไว้เป็น delay 2 วิเนื่องจาก บางที terminal ไม่สามารถทำงานได้ทันทีครับ ครับผม และอันนี้ก็ ใส่ password ลงไป จากนั้นก็ delay 2 นาที แล้วก็ out แล้วก็ end พอเราพิมพ์คำสั่งลงไปเสร็จแล้วให้กด compile ครับ ครับผม จากนั้นก็ save add route เลือกเป็นแอปพลิเคชัน save ไว้ desktop ครับผม จากนั้นถ้าเราต้องการให้รันตอนเปิดเครื่องนะครับ เราก็สามารถเข้าไปได้ที่ Preference User Login Item และนี่ก็เลือกที่อยู่ของแอปพลิเคชันนั้นๆ ปกติจะไว้ในแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ add เข้าไป Terminal นี้จะรันทุกครั้งที่เปิดเครื่องครับผม มันจะสามารถ add routing เข้าไปได้เองครับผม ครับผม การสาธิตก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ